ยังไม่มีแนวทางหรือว่ามองไม่ออกแนวทางในการทำนะคะอย่างที่บอกข้อนี้นะคะนักเรียนให้วาดสามเซตไว้รอเลย อ่ะเอาจากประโยคนี้ก่อนจากประโยคนี้นะคะลูก หนูก็จะได้มาว่าอ่ะเขียนสามเซตรอ อ่ะเซต A เซต B เซต C จาก A union B A union B A union B อ่า A union B คือส่วนที่ครูแรงเงา A union B เท่ากับยี่สิบห้า ดูรูปประโยคนี้เป็นหลักนะคะ A union B เท่ากับยี่สิบห้า A union B union C พูดอ่าหมายความว่า A รวม B รวม C เท่ากับสามสิบตรงเนี้ยเท่ากับยี่สิบห้า สีชมพูเนี่ยเท่ากับยี่สิบห้าแสดงว่าตรง C ตรงสีขาวนี้ก็คือเป็นห้านั่นเองนะคะต่อมา ทีละประโยคเลยนะคะ A B C สำหรับข้อนี้ A รวม A รวม C A รวม C คือสีเหลือง A รวม C คือสีเหลืองคือยี่สิบเจ็ดแสดงว่า B ของครูเหลือเป็นอะไรลูกเหลือสาม นะคะต่อมาค่ะรูปประโยคนี้ A B C A B C A รวม B รวม C คือสีเขียว B รวม C คือยี่สิบหก แสดงว่าตรงนี้เหลือสี่ สรุปเลยนะคะถ้าเป็นสามวง ร่วมกัน A B C ครูรู้ตรงนี้ว่าคือสี่ครูรู้ตรงนี้ว่าคือสามโจทย์ต้องการทราบโจทย์ต้องการทราบนี่นี่ส่วนที่ครูแรงเงานี่ ส่วนที่ครูแรงเงาตรงนี้นี่ ทั้งหมดมันคือสามสิบ ครูรู้ สี่ตรงนี้ครูรู้สามตรงนี้ก็หักออกโอเคไหมคะสี่บวกสามได้เจ็ดเอาเจ็ดไปลบไปลบกับสามสิบก็เหลือเท่าไหร่คะคำตอบข้อนี้คือยี่สิบสามนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคิดแบ่งเป็นพัน